สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาขายซูชิแต่ว่าเป็นซูชิเจลลี่นะคะ มีหลายอย่างให้เลือกเลย มีทั้งไข่หวานไข่แซลมอน มีทั้งแซลมอนด้วยสี่คำห้าบาท อร่อย อร่อย อร่อยทุกรสเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินกันเลย ถึงจะเป็นซูชิคำเล็กๆนะคะ แต่ว่า หอมกลิ่นผลไม้แล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ เราจะมากินกันเลยเรากินไข่หวานก่อนเลยนะคะ น่ารักมาก อืม อร่อย อร่อย หอมมากเลยค่ะเราจะมากิน ไข่ปลาแซลมอนกัน เป็นแบบนี้เลยนะคะ หอมหอม เราจะมากิน แซลมอน อร่อยอร่อย อย่าลืมนะคะ อร่อยแบบนี้ ที่ร้านสุปราณีเท่านั้นค่ะ ห้าบาทเองนะคะ มาซื้อกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย